อยู่หมู่บ้านหมู่เด้อค่ะเด้อ ยกยกให้โลกจำเลย ยับไปอีกแน่ มาใกล้เลยแม่ ถ่ายมันถือหุ่น ค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ โอเคค่ะ ตำบักหุ่งยายแหน๋วคนสวยค่ะ มาบ้านหมู่อาบุญค่ะ มาอาบุญพระเวสค่ะ มาเด้อค่ะ กำลังตำค่ะ ให้โลกจำเลยค่ะ นี่กำลังตำแบบแซ่บเลยค่ะเด้อ มาบ้านหมู่ค่ะ
เปิดออกในติด เอาน้ำยาข้าวปุ้นนั่น เอาน้ำยาข้าวปุ้นไปนำแน่
เอาใส่จังได๋ตำหุ่งนี่ น้ำยาข้าวปุ้นค่ะ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ เด้อค่ะเด้อ มากินกับยายแหน๋วคนสวยเลยค่ะ มื้อนี้เด้อ
แซ่บแซ่บ
เบิ่งซิมก่อน เอา นับไปอีก บ่ทันนัว มันสิเข้มโพด หมู่บ่กินเข้มก็มี เดี๋ยว ถ่ายไปเรื่อยๆ น้ำตาลค่ะ ใส่จักหน่อย ยายแหน๋วคนสวยนี่มักหวานค่ะ ใส่จักหน่อยเนาะ อ่ะ ชูรสบ่ใส่เด้อนี่ แต่ว่าลักใส่แล้วล่ะวะ แบบแซ่บ
อันจะได้ทัพพีหนึ่ง
ตำใส่บักสังเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
ถ้าตำ
เฮ้ย เดี๋ยวจานขวมด้วยนะ
บ่ขวม ขวด ขวดกับขวด ขวด ให้โลกจำไปเลย นี่ค่ะ
โอ้ย ตำมันก็เป็นตาแซ่บแท้
มาบุญมาดอนกลางค่ะ บ้านเพื่อนสนิทค่ะ
คักหลาย คักหลาย คักหลาย
นี่ค่ะ โอเคค่ะ หันไปบุญ น้ำไป น้ำไป น้ำทายไปเรื่อยๆ น้ำมา หมู่น้ำมา นี่ค่ะ เพื่อนร่วมวงเดียวกันนะคะ
โอ้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค กูดบัดนี้ โอเคค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ